กินขนมไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยเหรอครับอร่อยไหม ว้าวทำอะไรตันวาดอะไร กัปตันวาดอะไร ตันวาดอะไรครับ โอ้ โอ้ รถขนทรายของตันไปอยู่ไหนแล้วอ่ะ อ๋อไปเอารถขนทรายมารถขนทรายเร็ว แล้วเหรอคะ ขนทรายไปทำ
รถตักดี
อ๋อ แล้วตักดินนั้นทำไมทำไมไปเอาไปเอามือตักอ่ะ ช้อนตักดินอยู่ไหนอ่ะทำไมไม่เอาที่ตักตักดินตักอ่ะ
มันไม่ชอบ
กินขนมในมือให้หมดก่อนเดี๋ยวมันเปื้อนเหมือนมันสกปรกมันไม่อร่อยแล้วนะมันกินไม่ได้ละ นะครับ
ที่
anh bảo nhà mất cho con là tôi ta
ที่ไปหาสมบัติน่ะ
แล้วมันอยู่ไหนอ่ะ
con nhà lũ cho con na con chỉ nhỏ thì cũng nó băng qua nè
มันอยู่ข้างบน
ข้างบนไหน ครับ
qua nè cũng bao qua
บนนั้น
ที่หาสมบัติ มันเป็นยังไงครับ
เลยทำอะไร
lũ sẵn lên á là
โอ้แม่ไม่รู้จักเลย
chỉ xa chỉ xa to
ที่หาสมบัติยังไงอ่ะ อยู่ที่ของเล่นกัปตันหรือเปล่าครับ
à
ไม่ใช่
ที่หา ที่ มันอยู่ที่ อยู่อยู่ที่ที่ของเล่นกัปตันหรือเปล่านะ
ไม่ใช่
แล้วตันตันตันรู้เหรอว่ามันอยู่ไหนครับ
มันอยู่ในหนัง
ตันดูในหนัง
มันคือหนุนอันนั้นน่ะ
อันนี้อ๋อแล้วงั้นหนูหนูก็เอาอันนี้ไปหา อ๋อที่หาสมบัติติ๊ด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 แบบนี้เหรอ
tôi xa
อ๋อเอองั้นเอาอันนี้ไปหา
để có xa mà
เหมือนติ๊ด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 แบบนี้นะ
ừ ừ ừ
อืมไปหาสมบัติครับ
à.
หาสมบัติตรงไหนเอ่ยตรงนั้นเหรอ โอ้ยมีสมบัติไหม โอ้ย มีหาสมบัติเจอไหม มีไหมครับ อ๋อ เฮ้อ เฮ้อที่หาสมบัติแบบไหนเนี่ย <laughs> เฮ้อ เจอหรือเปล่า เจอสมบัติหรือเปล่า อะไรอ่ะ
อุ้ย
สมบัติ
ทองแดง มีเงินเยอะเออเหมือนที่รู้หนักกันเขาเลยกาจะกาโช
สมบัติ
สมบัติเหรอ
สมบัติที่ไหนนี่ ไม่เห็นสมบัติเลย
สมบัตินี่
อ๋อ <laughs> ทองแดงหรือว่าทองคำ
ทองคำ
ทองคำเหรอครับเอาไปขายเนาะเอาไปลอยเดี๋ยวเราไปแลกเงินกันเนาะ ไปแลกเงินมาให้หน่อย หาเจอแล้วไปแลกเงินมาให้หน่อยเนาะ หาทองคำหาเจอทองคำแล้วไปแลกเงินให้หน่อย
นี่เราร้อนอ่ะ
<laughs>
อะไรหน่อยอ่ะ
หาเจอสมบัติแล้วอารมณ์ดี ดูดู ดู ไปเอาไปแลกได้แล้วไป
จะไปตียงเหรอจะไปตีคุณนี้
ได้ได้แล้วครับ ไปเลย